บิณฑบาตตามหลักคำสอนพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าเวลาบิณฑบาตเนี่ยพระองค์บอกว่าให้เดิน ถ้ายังไม่มีใครออกมาใส่บาตรเนี่ยให้ยืนอยู่แป๊บหนึ่งก่อน เวลาใส่บาตรเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะหยิบออกเองได้ หรือถ้าหยิบออกเองเนี่ยต้องมีฆราวาสเนี่ยมารับอาหารนั้น ท่านขับรถเองหรือเปล่า ถ้าท่านขับรถเองเนี่ยหนักเข้าไปอีกพระเจ้าให้เดินมาบิณฑบาตแต่นี่ขับรถมาบิณฑบาตหนักหนาสาหัสเข้าไปอีกอันนี้
อันนี้คุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อยค่ะใช่พระที่เคยเป็นข่าวออกโทรทัศน์ว่าปีนเสาหรือเปล่ามีชาวบ้านเห็นว่าเอ้ายังไม่สึกไปอีกเหรอยืนรับบาตรอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเห็นเสาไหมคะแต่ยังไม่ปีนนะ
ครับ อันนี้เสาไฟฟ้า
คือเอาสัมภาระเอาข้าวของที่ญาติโยมใส่บาตรมาน่ะวางแล้วก็จัดเรียงใส่ย่ามมาคนเดียวไม่มีลูกศิษย์ด้วยช่วยกันดูหน่อยค่ะว่าใช่หรือไม่ใช่ เป็นคลิปที่คนเขาถ่ายไว้นะคะแต่ชาวบ้านเขาเห็นแต่เท่าที่ดูนะหันหน้าใช่ไหม
โอ้ชัดเลยใช่เลยเนี่ย
ใช่ไหมใช่พระปลัดธีระธนัทนฤทธาไหม
เหมือนจะใช่นะ
ใช่ไหมล่ะลงพื้นที่ไปสอบถามเลยค่ะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่เพราะเป็นกรณีไปก่อนหน้านี้แล้วทางสำนักพุทธก็เคยออกมาพูดแล้วนี่จุดที่เจอคือตลาดพุทธมณฑลเขตทวีวัฒนาชาวบ้านคนหนึ่งที่เคยใส่บาตรคุณอาทิตย์ค่ะขายของในตลาดบอกว่าตอนแรกอ่ะไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขามีฉายาว่าพระปีนเสาเห็นคนเนาะนุ่งเหลืองห่มเหลืองก็เห็นว่าเป็นพระก็ใส่บาตรไปตามปกติตอนท่านยืนรับบาตรก็ไม่ได้โวยวายอะไรสงบนิ่งให้พรญาติโยมซะด้วยซ้ำทีนี้พอเห็นเป็นข่าวไปออกรายการดังก็จำได้ทันทีว่าเอ้าพระที่เราใส่บาตรคือพระที่มีข่าวปีนเสาแล้วไปเถียงกับคนตื่นธรรมในทีวีนี่นา
พระอาจารย์เขามาที่นี่ทุกวันครับไอ้พระอาจารย์มาก็เขาก็จะเดินวนรอบตลาดเขาไม่ได้ยืนอยู่กับที่หรือว่ายืนอยู่กับจุดแกเป็นคนนิสัยดีอ่ะ แกเป็นพระที่นิสัยดีแล้วผมก็ใส่บาตรกับแกศรัทธาไหมแต่ก็รู้ในที่หนึ่งแต่ รู้ในที่พื้นที่ที่เขา เคยปีนเสา อะไรเงี้ยแต่ก็ ไม่ได้คิดมากกับเรื่องปีนเสาเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกัน ไม่รู้จะทำไงว่าสงสารพระอาจารย์พระอาจารย์แบบเขา เป็นไม่ใช่คนโวยวายฮะ เขาจะเงียบๆขรึมๆแต่ วันที่ออกรายการมันก็เลยแบบขัดกันว่าเฮ้ยทำไมพระอาจารย์เป็นคนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่วันที่ออกรายการแล้วก็วันนี้ก็ยังไม่เห็นพระอาจารย์
คุณผู้ชมล่าสุดต้องไปถามคนนี้ครับ
ค่ะ
อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมว่ายังไงบ้างทำไมท่านมาบิณฑบาตอยู่แบบนี้อาจารย์เบียร์เนี่ยมองนะเรื่องของพระธรรมวินัยเกี่ยวกับการบิณฑบาตคือตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอ่ะจริงๆต้องเดินไปเรื่อยๆไม่ใช่หยุดอยู่แบบนี้แล้วตามในคลิปเนี่ยท่านมีการหยิบของออกจากบาตรเองแล้วเอาไปใส่รถอาจารย์เบียร์บอกว่านี่มันผิดชัดเจนอ่ะเหมือนเป็นอาบัติซึ่งไม่สมควรจริงๆต้องควรจะให้ญาติโยมฆราวาสเป็นคนหยิบไม่ควรหยิบออกเองแบบนี้ แล้วที่เอาของไปใส่รถเนี่ยไม่รู้ว่าท่านขับรถเองหรือว่ามีคนขับให้ถ้าขับรถเองอาจารย์เบียร์บอกยิ่งสาหัสเลยเป็นโรควัชชะโรคติดเตียง
พระเนี่ยอาจารย์มองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรักษาพระธรรมพระวินัยเนาะอย่างกรณีของการบิณฑบาตเนี่ย ถ้าบิณฑบาตเนี่ยแต่ว่าเราสามารถที่จะ บิณฑบาตตามหลักคำสอนพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าเวลาบิณฑบาตเนี่ยพระองค์บอกว่าให้เดินถ้ายังไม่มีใครออกมาใส่บาตรเนี่ยให้ยืนอยู่แป๊บหนึ่งก่อนเมื่อยืนอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเนี่ยมองจ้องลงต่ำในบาตรถ้ายังไม่มีใครใส่เนี่ยให้เดินหลีกออกอีกที่หนึ่งเพื่อโปรดแก่ฆราวาสญาติโยมหรือเพื่อแสวงหาอาหารในการเอาอาหารเหล่านั้นมาบริหารท้องของตนเวลาใส่บาตรเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะหยิบออกเองได้หรือถ้าหยิบออกเองเนี่ยต้องมีฆราวาสเนี่ยมารับอาหารนั้นแต่อันนี้คือหยิบเองทำเองปรับอาบัติหมดในกรณีอย่างเงี้ยมันไม่สมควรถ้ายิ่งอาจจะเมื่อกี้ในคลิปประจำไม่เห็นนะว่าท่านขับรถเองหรือเปล่าถ้าท่านขับรถเองเนี่ยหนักเข้าไปอีกพระเจ้าให้เดินมาบิณฑบาตแต่นี่ขับรถมาบิณฑบาตหนักหนาสาหัสเข้าไปอีกอันนี้เนี่ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความเสื่อมทรามจากพระธรรมคำสอนของพระเจ้าอย่างยิ่ง
ส่วนทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะคะรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาบอกว่าคือปกติแล้วเนี่ยถ้ายืนแช่รับบาตรไม่เหมาะสมควรจะต้องเดินไปเรื่อยๆหรือถ้าเดินแล้วเต็มเอาของถ่ายใส่รถแล้วเวียนกลับมารับใหม่แบบนี้อันนี้ก็ไม่เหมาะสมเช่นเดียวกันนะคะทางสำนักงานพระพุทธเนี่ยประสานไปยังเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นต้นสังกัดแล้วให้ตรวจสอบแต่ว่าเป็นความผิดเหมือนลหุโทษ
อืม ครับ
ก็ทำได้แค่ว่ากล่าวตักเตือนไปก่อนในขั้นต้น
ยังสืบ